สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ที ที เอส Channel นะครับ อันนี้อยู่ในเกมเดิมเลยนะเพื่อนๆนะก็คือ NinoKuniCrossWorlds นะครับ เป็น อี พี ที่ สิบสอง นะ แต่เดี๋ยวผมขอใช้คำว่า สิบสองจุดหนึ่ง แล้วกัน เพราะว่าจริงๆวันนี้มันมี patch อัปเดตเยอะมาก พูดจริงว่าเยอะมากนะครับ ขอตัดเป็นช่วงๆแล้วกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวช่วงแรกผมจะพยายามแนะนำกิจกรรม แล้วก็ตัวระบบที่เข้ามาใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยว part สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของอ่าแพ็คที่เข้ามาว่าอันไหนน่าสนใจบ้าง แล้วก็เรื่องของตัว dungeon ด้วยนะครับ อ่ะมาเดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ อย่างแรกนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูตัวกิจกรรมกันก่อนเลยนะครับ ก็กิจกรรมตอนนี้ที่มาใหม่ก็คือเรื่องของแข่งขัน episode ทำอาหารนะครับ เราก็ทำไปตามนี้เลยนะเพื่อนนะคือเนี่ยหาพวกหอยมุกกีบกุหลาบ ซึ่งของพวกนี้ครับมันเป็นของที่เราจะต้องไปเก็บตาม map นะเพื่อนๆนะ ซึ่งมันเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้วยกันนะเพื่อนๆนะว่าอยู่อันไหนอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับ กิจกรรมที่สองเป็นการพัฒนาน้องซอบอนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเราก็มาทำพร้อมๆกันไปเลย คนที่ยังไม่ได้พัฒนาเนอะผมยังยังไม่พัฒนาน้องซอบอเหมือนกันก็เดี๋ยวคงจะทำนะครับ แล้วก็เราก็เราก็จะได้น้องซอบอมาอีกหนึ่งตัวเมื่อตอนขั้นที่สี่นะครับ แล้วก็อันนี้กิจกรรมไฮไลท์ของเขานะเพื่อนนะก็คือกิจกรรมฉลองครบหนึ่งร้อยวันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมที่เคยทำไว้ผมคาดการผิดไปนะเพื่อนนะคือตัวพาหนะเขาแจกเป็นน้องกวางเพื่อนๆคือน้องตัวนี้ฮะไม่ใช่แจกรถเนาะเป็นน้องกวางนะครับ แล้วก็พอ สิบสี่ วันครับเขาจะแจกเป็นตัวเลือกตัวของเครื่องประดับพาหนะ ซึ่งถ้าให้ผมแนะนำนะเพื่อนนะพยายามเลือกไปทางอันนี้ที่เป็นเหรียญตรากับน้องกระต่ายนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าใน rate การผลิตเองครับมันได้ค่อนข้างยากมากนะครับ ก็คือปกติแล้วอ่ะน้องเหรียญตราหรือน้องกระต่ายอ่ะได้อยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์เองนะเพื่อนๆนะคือน้อยมาก ถ้าเกิดมีกล่องให้เลือกแบบนี้พยายามเลือกแบบนี้เลยนะเพื่อนว่าจะเลือกแบบอ่าเป็น เอช พี หรือเป็นโจมตีหรือเป็น critical นะครับหรือถ้าเกิดเป็นน้องโล่เนี่ยเขาจะเน้นไปทาง เอช พี นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวแม่นยำก็เลือกเพื่อนๆลองเลือกดูนะครับ แต่ถ้าอยากให้อยากให้แนะนำอ่ะผมแนะนำเป็นเรื่องของโจมตีหรือก็ cri ไปเลยน่าจะดีกว่านะครับดีกว่าเลือดอะไรเงี้ยครับอ่ะลองดูกันนะฮะแล้วก็พอ login วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ Imagine พื้นฟ้านะเหมือนเป๊ะเลยนะจากคลิปก่อนที่ผมทำไว้ขาดน้องหมึกใช่ไหมเหมือนเป๊ะเลยเพื่อนก็คือเอาแค่น้องหมึกออกไปนะครับแล้วก็เลือกตามนี้เลยนะเพื่อนนะเราอยากได้ตัวไหนก็เลือกตัวนั้นไม่ยากนะครับเลือกตัวนั้นเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยนะ วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ แจกเหมือนเป๊ะเลย <laughs> ผมทำการบ้านมาถูกนะเพื่อนนะก็คือแจกเป็นอาวุธพื้นฟ้าทุกท่าเลยนะ ไปเลือกเอาว่าอยากได้ตัวไหนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์พื้นฟ้าทุกอันเลยไปเลือกเอานะครับ แต่ได้ผมแนะนำนะเพื่อนนะ คนที่ยังไม่มีมืดกับแสงนะครับ เลือกสองอันนี้ก่อนนะครับ ก็เลือกเอาว่าจะเอาตัวไหนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นคนที่แบบไม่ได้เน้น damage มาก จะเอาเสื้อเลือดมาก็ไม่ผิด ถ้าให้ผม weight นะเพื่อนๆ ผมให้อาวุธอะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์แค่ สี่สิบ นะเพื่อนนะ คืออยากให้อยากให้เด้งไว้ทางอาวุธก่อน เพราะมันเรื่องส่งผลของเรื่องการลานประลอง อ่า พี วี พี สาม วี สาม ด้วย แล้วก็เรื่องของการเก็บเลเวลด้วยอะไรเงี้ย มันอาจจะทำได้ดีกว่านะ ถ้าให้ผมเลือกนะ แต่ก็สุดท้ายแล้วแต่เพื่อนๆนะ ไม่บังคับกันนะครับ อ่ะประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอัปเดตเร็วๆนะครับก็ที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆพอดีผมเห็นว่า แอสเทอไรท์ อ่ะมีการขยับสูงขึ้นตอนแรกก็งงอยู่เป็นเพราะอะไรนะครับทีนี้ก็เจอสาเหตุแล้วนะครับว่า เป็นเพราะว่า เรื่องของ ตั๋วสุ่มสัตว์เลี้ยงเพื่อนๆคือนั่นไหนนะอันนี้ฮะ จากเดิมมาเพื่อนๆเราจะซื้อสัปดาห์ได้แค่สัปดาห์ละสิบนะครับแต่ตอนนี้เขาเพิ่มเป็นยี่สิบนะเพื่อนเท่ากับว่าความต้องการของ แอสเทอไรท์ สำหรับคนที่อยากอัดเต็มข้ออ่ะ เขาต้องการ หนึ่งหมื่นสองพัน แอสเทอไรท์ ต่อสัปดาห์นึกออกปะคือความต้องการเหรียญมันมากขึ้นแล้วทีเนี้ยมันจะมันจะให้เกิดการแบบคนอยากซื้ออ่ะ ซึ่งตอนแรกผมก็แปลกใจว่าทำไมมันขึ้นนึกออกไหมตอนนี้ผมเจอสาเหตุแล้วนะเพื่อนก็คือเป็นด้วยเหตุการณ์อันนี้แหละซึ่งแล้วแต่เพื่อนว่าจะเก็บไว้เปิดเองไหมหรืออยากจะขายก็ ก็แล้วแต่แต่ผมยังเก็บไว้อยู่นะครับผมยังไม่ได้ขายไปเนาะนะครับ อ่ะ แล้วก็ เดี๋ยวต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของเมื่อเราเข้าเกมมาแล้วนะเพื่อนนะ มันจะให้เราปลดล็อกตรงนี้ก่อนนะครับก็คือเป็นคู่หูคู่หูทำอาหารเนี้ยเราก็กดคลิกไปเลยนะครับแล้วก็ไปทำ quest อันนี้ก่อนนะเพื่อนนะเดี๋ยวผมตัดไปทำ quest ก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งพร้อมกันคลิปมันจะได้สั้นลงหน่อยนะครับ มานะครับเพื่อนๆผมมาปลด quest เบื้องต้นแล้วนะและทีเนี้ย เราต้องมาทำ quest ที่เสียงตัวนี้เพื่อนๆก็คือเป็น quest ของคุณตาต้นไม้นะเพื่อนๆซึ่งเราจะได้เป็นตัวเต่าทำอาหารในป่าอิมาเจนแล้วนะทุกคนต้องทำนะนะครับผมไปทำก่อนนะ ไม่ตัดละกันเดี๋ยวดูพร้อมกันละกัน แต่คลิปมันก็ยาวอีกอะ แล้วก็ <laughs> แล้วเพื่อนก็แบบเหนื่อยในการดูนึกออกปะ อ่ะเดี๋ยวทำ quest ก่อนฮะ เนี่ยเพื่อนๆได้ง่ายมากเลยนะแค่กดคุยๆนะฮะ <laughs> ไม่ต้องไปทำอะไรใหญ่กดคุยๆได้เลยอะ โอเคอ่ะเบื้องต้นเดี๋ยว ผมตัดไปเถอะเลยกันนะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็อันนี้นะเพื่อนๆนะมันจะเป็นตัวระบบการกิฟต์นะเพื่อนๆนะก็คือเหมือนเรื่องความเป็นมิตรของ NPC นะครับซึ่งส่วนนี้เองครับมันจะทำให้เราอะ ได้ของนะครับแล้วก็ได้แบบเขาช่วยงานด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันแป๊บหนึ่งนะ นะครับ ก็จะมีเนี่ยครับก็คือ อาหารในฟาร์มส่วนตัวนั้นเพื่อนนะคือเราปลดล็อกอันนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยผมได้แล้วนะผมได้เตานะฮะ เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยว มาดูอันนี้ก่อนแข่งขัน episode ทำอาหารนะครับกดเข้ามาเลยนะเพื่อนๆนะ เราก็เรามาดูกันเลยนะครับก็อ่ะ มันก็จะเป็น quest นะครับที่เราก็ไล่ทำไปเรื่อยนะเพื่อนๆเพื่อจะปลดล็อกตัวของ item แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ นะซึ่งอันนี้เราต้องทำ quest มาก่อนนะถึงจะปลดล็อกได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปไล่ quest ก่อนนะเพื่อนนะเราก็ต้องไล่ quest ทุกคนนะครับ
One hour later.
มาครับเพื่อนๆจริงๆผมปลดล็อก quest จนจะมาเจอแม่มดแล้วนะเพื่อนๆนะซึ่งเราต้องทำ quest แบบ quest รองเขาด้วยนะในในในตรงนี้นะครับ ก็ <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ตัวแม่ง moonwalk เฉยเลยว่ะ <laughs> moonwalk ว่ะ ก็ผมว่าใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะเพื่อนๆนะไม่เกินนี้ก็ไม่นานมากนะครับก็เราต้องปลดล็อก quest รองเพื่อเอาสูตรอาหารต่างๆมาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปลดล็อก quest ของการเจอแม่มดกันนะครับพอหลังจากเจอแม่มดแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถรับพวกอ่าเข้า dungeon อะไรเงี้ยได้นะเพื่อนๆนะก็เป็นธาตุไฟนะใช้ธาตุน้ำสู้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเซตน้ำแป๊บนึงนะฮะ เก่งกาจไหมแม่มดผมว่าก็ ก็น่าจะเก่งพอกับจินนี่นะเพราะว่าเขาก็เป็นดันคล้ายๆกันนะครับ แต่เห็นเหมือนแอบดูสตรีมเมอร์บางท่านก็จะมีแบบเหมือนพริกเผ็ดด้วยนะถ้าเราต้องวิ่งไปกินน้ำนะเพื่อนนะมันจะมีกล่องน้ำอ่ะแถวนี้แถวนี้มั้ง ถ้าเกิดดันเวลสูงๆเนี่ยครับมันจะมีแบบ ถ้าเกิดเราติดสถานะเป็นพริกอย่างเงี้ยเพื่อนเราต้องไปกินน้ำนะ เราก็จะมีเหมือนแบบให้เราไปเก็บวัตถุดิบด้วยแบบต้องเก็บให้ถูกตามตามที่แม่มดบอกนะครับไม่งั้นก็จะโดนโดน damage นะ อันนี้มาทำ quest ปลดล็อกอ่ะมันก็คงไม่ยากฮะแต่ถ้าลงจริงๆคงไม่ใช่แบบนี้เนาะ อ่ะจบแล้ว แม่มด <laughs> ชนะแล้วยืนคุยกันอย่างนี้เหรอยืนคุยอย่างกับเพื่อน โอเคเคลียร์ดันแล้วนะฮะก็ เหมือนกันเลยนะเพื่อนๆเหมือนจินนี่เลยนะครับคือเราปลดล็อกตัว part อันนี้แล้วนะฮะ โอเคแล้วไงต่อคุยกับ คุยกับโซฟี มา โอเคฮะที่เราก็จะได้ รับสูตรอาหารเพราะว่าเราต้องไปทำอาหารนะครับเพื่อนๆนะก็จะต้องไปเก็บวัตถุดิบด้วยนะ ซึ่งเรียบร้อยนะครับอันนี้จะปลดล็อกโอเคปลดล็อกหมดแล้วนะครับแล้วก็ อันนี้เองครับมันก็จะเป็นตัวเหมือนแพอ่า passive ให้เรานะครับก็คือเหมือนเราเอามาลง dungeon ของแม่มดนี่แหละนะครับ เราก็จะมีข้างบนนี้คือห้องครัวของแม่มดนะเพื่อนๆนะห้องครัวของแม่มดเนี่ยเขาจะเป็นที่เอาไว้ทำอาหารวัตถุดิบนะครับ ซึ่งอาจจะเราไปดูด้วยกันนะฮะ teleport มาเลย คนเยอะจังหม้อก็ใหญ่มันจะใส่ถึงด้วยเหรอ นะฮะซึ่งอันนี้เราก็ต้องมาทำอาหารมีทั้งอาหารกลุ่มอาหารเดี่ยวนะครับอาหารเดี่ยวทำอะไรได้บ้างนะครับซึ่งซึ่งของพวกนี้เองครับบางอันอ่ะเขาจะเป็นของโปรดสำหรับ NPC นะเพื่อนนะเพื่อนเราต่อก็ต้องทำนะฮะเดี๋ยวดูสูตรก่อนนะฮะ อันนี้ทำได้เลยนะเพื่อนอาหารกลุ่มอาหารเดี่ยวอย่างเงี้ย เราต้องดูสูตรนะครับเพื่อนแล้วก็ทีเนี้ยมันต้องใช้เห็นไหม ต้องใช้กลีบดอกไม้อ่อนนะครับอ่ะดูนะสี่อันเนี้ยเราต้องไปเก็บตามแมปนะครับ เนื้อพลับใหญ่นะฮะต้องไปเก็บนะเพื่อนๆนะสมุนไพรอย่างเงี้ยต้องไปเก็บนะครับ เก็บหมดเลยแหละ หอยมุกก็ต้องไปเก็บครับเก็บหมดเลยนะ ทุกอย่างผมทำอะไรไม่ได้เลยเพราะผมยังไม่เก็บอะไรสักอย่างนะครับก็เดี๋ยวเวลาเพื่อนจะไปนะก็กดแหล่งที่มาได้เลยนะครับแล้วทีเนี้ย อุ้ยอันนี้ไม่ได้สิ โทษนะครับ อ่ะ กดแหล่งที่มานะครับเก็บวัตถุดิบนะเพื่อนนะก็ ถ้าผมจำไม่ผิดเออมันกดไม่ได้ด้วยนะ เรามันจะอยู่ตาม map เพื่อนๆมันจะอยู่ตาม map สี่ map นี้นะครับ ออกไม่ได้ด้วยออก กดออกแบบ อ้าว นะครับเพื่อนๆจะอยู่ตามสี่ map นี้นะครับก็คือมี Heartland ฝั่งใต้ Heartland ตะวันออกป่าโมเอลและป่าเซเลเน่เดี๋ยวเราไปดูทีละ map นะครับเดี๋ยวผมไล่จาก Heartland ฝั่งใต้ก่อนเดี๋ยวเราไปหากันก่อนนะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปหาก่อนเพื่อนเดี๋ยวเจอเดี๋ยวผมบอกว่าจุดไหนนะ อันนี้จะเป็นตัวลิงก์ของเขานะเพื่อนๆก็คือจะเป็นลิงก์ของการบอกว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะอย่างเช่นคุณจูเลียเนี่ยจะชอบอาหารตัวนี้นะครับไม่ชอบอันนี้นะครับคือให้เราสังเกตง่ายๆอ่ะว่าเขาชอบอะไรอ่ะมันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ไม่ชอบอะไรจะเป็นสีแดงนะเพื่อนนะก็คือเนี่ยแล้วก็การ craft ทำยังไงเขามีบอกหมดละเอียดเลยนะครับว่าใครใคร craft อะไรบ้างนะครับอันไหนอันไหนเพื่อนๆมองว่าง่ายอย่างผมว่าคุณเนี้ยคุณชิงชิงอ่ะง่ายใช้แค่นี้เองเพื่อนนึกออกปะ เราจะได้คนเก็บต้นแอปเปิลแล้วอ่ะ <laughs> ให้แค่ผักไปล่อเขานึกออกไหมไม่ยากนะเพื่อนไม่ยากผมว่าง่ายๆเลยนะครับ นะง่ายๆนะเพื่อนนะก็ลองดูว่าสีน้ำเงินคือชอบสีแดงคือไม่ชอบนะฮะก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้นะเพื่อนนะเป็นลิงก์ของ อ๋อ spreadsheet นะครับของ Excel นะเพื่อนนะก็เอาไปดูกันได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดบางคนที่แบบไม่สะดวกอ่ะก็ก็แคปหน้าจอไปแล้วกันเพื่อนๆนะแคปไปดูก็ได้ครับว่า ว่าอะไรชอบอะไรนะเพื่อนนะไม่ซีเรียสนะครับอ่ะลองดูฮะไม่ยากไม่ยากนะก็อยากให้ทุกคนแบบปลดล็อกได้เราจะได้แบบเบาแรงอ่ะเบาแรงในการทำแบบพวกแบบ อ่ะทำสวนอะไรอย่างงี้ด้วยนะก็คือเหมือนจุดจบคนรับจ้างทำสวนแล้วเนี่ย <laughs> ใช่ปะมี เอ ไอ ทำให้แล้วนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้ฮะ ผมไปดูตารางแป๊บเดียวอ่ะดูดิคนเต็มเลยดูดิเมื่อกี้ยังว่างเลยนะนึกออกไหม ตอนนี้คนเต็มแล้วเนี่ยผมก็ไม่ทัน <laughs> ไม่ทันนะ บางทีอาจจะต้องแบบบางคนอาจจะเปิด macro นะแต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำให้เพื่อนเปิดนะเพราะว่าผมไม่รู้ว่าสุดท้ายอ่ะเราจะโดนอะไรหรือเปล่านะครับถ้าเปิด macro นะ ก็ ถ้าไม่ซีเรียสก็อย่าไปเสี่ยงนะครับเรามาเวลาที่คนน้อยๆเอาละกันนะครับเพื่อนๆนะ อ่ะ ผมว่าก็ ประมาณนี้นะครับตรงนี้ อันนี้เป็นไข่มุกนะเพื่อนนะอยู่ตรงริมหาดนะครับ channel หนึ่งอ่ะผมบอกเลยว่าเดือดมากนะ นี่ผมหนีมา channel สองนะ ก็คือเหมือนเราต้องมาปลดล็อกก่อนนะเพื่อนเพื่อเราจะได้กดแหล่งที่มาเขาได้เดี๋ยวนำให้ดูนะก็คือเนี้ย ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ฮะ คือถ้าเกิดเราได้แล้วครับ เราเราสามารถกดแหล่งที่มาเนี่ยได้เลยนะเพื่อนไหมเราสามารถย้ายแบบ เนี่ย ไปจุดเขาได้เลยนะครับ จุดที่มันมีอยู่เห็นไหมครับ มันก็จะมีอยู่ตามแนวหาดชะอ่า แนวยาวเลยนะเพื่อนๆนะ คือก็อยู่ตามจุดอะครับ แต่ถ้าไม่ซีถ้าเกิดไม่มีคนอะเราก็เดินเก็บได้นะ แต่ว่าถ้าแบบมีคนเยอะๆเราก็พยายามอยู่แบบเป็นจุด เพื่อจะได้แบบแบ่งๆกันนะเพื่อนนึกออกไหม ถ้าถามว่ามันจำกัดการเก็บไหม อันนี้ผมว่าไม่นะ ไม่เหมือนกับพวก อาร์ โอ เอ็กซ์ ที่แบบมันจะมีพลังงานการเก็บนึกออกไหมแบบมีพลังว่าเออต้องแบบคุณจะจัดสรรพลังยังไงจะไปเก็บนู่นเก็บนี่ไหมแต่อันเนี้ยผมว่ามันไม่จำกัดเลยนะเพื่อนก็ เพื่อนๆก็ลองดูนะ ว่าแบบจะเก็บอะไรตรงไหนยังไงนะครับ ก็ ลองพยายามดูเวลาที่แบบคนไม่เยอะมากครับ เพราะเท่ากับว่ามันจะมีด้วยกันหลักๆอ่ะสามจุดนะเพื่อนๆ ก็คือจะมีที่เอ่อ ที่ฮาร์ตแลนด์ตะวันออกนะครับ ก็คือจะได้ไข่มุกนะครับ ป่าโมเอลจะได้สมุนไพร อ่าที่เป็นดอกโมเอลนะครับ แล้วก็เซเลป่าเซเรเน่เนี่ยจะได้เป็นสมุนไพรของเซเรเน่นะครับ ต่อมานะเพื่อนๆผมจะพามาดูในส่วนของตัวป่าโมเอลนะครับ ป่าโมเอลคือตรงนี้นะเพื่อนๆนะ เก็บก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs> คือมันจะ drop เป็นตัวของกลีบดอกบัวนะเพื่อนๆนะ มันจะอยู่บริเวณนี้นะครับ โซน โซนตรงนี้ L ตรงนี้นะครับ อ่ะจำนั้นเพื่อนนะ อยู่ตรงนี้นะ ก็คือ map ตัวนี้ป่าโมเอลนะครับ drop เป็นกลีบกุหลาบนะครับ ฮาร์ดแลนด์ตะวันออก drop เป็นเอ่อริมชายหาดอะเป็นหอยมุกนะเพื่อนๆนะ เราก็มาอยู่ตรงนี้เลย อ่ะผมโดนแย่งไปแล้ว <laughs> มัวแต่อธิบายนะ ก็ให้เพื่อนๆดูนะเพื่อนๆนะ ผมผมไม่ได้มาเอาหรอก ผมให้ดูเฉยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า ต่อมานะเพื่อนๆเขาจะ drop เป็นตัวนี้นะครับ สมุนไพรเซเลเน่นะ จะอยู่ที่ป่าเซเลเน่ตรงนี้เลยนะเพื่อนนะตรงนี้นะฮะ คือตาม map อะจะอยู่ตรงนี้นะครับ ป่าเซเลเน่ก็คืออยู่โซนเนี้ยโซนเวิร์งวาร์ปตรงนี้นะครับแถวโทนน้ำตกนะอยู่แถวนี้นะครับ เพื่อนๆก็มาเก็บเห็นคนยืนไหมตรงนั้นอะก็ตามจุดหนึ่งต้นหนึ่งต้นหนึ่งต้นนะฮะแล้วก็ตรงนี้หนึ่งต้นนะฮะ ก็ ก็ตามนี้เลยเพื่อนๆนะครับ โอเคเท่ากับเราได้มาเรารู้สามจุดแล้วนะเพื่อนเรารู้สามจุดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไป ดู map แรกกันต่อผมหาไม่เจอไม่ใช่หรอกเรื่องเรื่อง แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยนะครับพี่ดีผมเพิ่งเจอของฮาร์ดแลนด์ฝั่งใต้นะครับก็คือเนื้อพลับนะเพื่อนเนื้อพลับทำได้ยังไงนะครับโดยการ เตะ <laughs> เตะพับนะฮะเตะพับเห็นไหมเพื่อนมันจะได้เนื้อพับแล้วถ้าเราเตะตรงพับนะฮะก็เตะอัดกำแพงนึกว่าเตะอัด เตะอัดอืม อืมเอามาเอาเนื้อพับมา นี่ผมไม่ได้แล้ววะ นี่ผมไม่ได้แล้วล่ะอืมขออีกทีอะ หรือเราต้องแบบ เออเป็นช่วงนี้นึงนะฮะ ไม่ใช่เราจะเตะอัด <laughs> จะเตะอัดแบบไม่เว้นพักต้องเว้นพักบ้างนะเพื่อนนะก็ส่วนมากน้องพลับก็อยู่ตาม map นี่แหละเพื่อนเห็นไหมเนี่ยอยู่เต็มเลยเราไม่ต้องไปแย่งกันเยอะนะฮะน้องพลับเยอะอยู่นะฮะแต่ผมว่าที่ต้องเดือดเดือดก็คือพวกแบบหอยมุกสมุนไพรแล้วก็ดอกกลีบดอกอะไรเงี้ยฮะอาจจะแบบเดือดนิดนึงเพื่อนๆนึกออกไหม อุ้ยมันไม่ได้แล้วล่ะอืม หรือ อ่าแม่กำลังจะพูดว่าหรือไม่ใช่ทุกตัว <laughs> ขึ้นเฉยอ่ะผมลองเตะผมลองเตะตัวอื่นบ้างนะเพื่อนๆนะมันอาจจะแบบ drop เฉพาะตัวนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนึกออกปะ ลอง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 มาลองหน่อย เห็นปะได้เพื่อนๆตัวไหนก็ได้นะครับมาลองเตะดูนะฮะก็เว้นช่วงแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วค่อยเตะ นะฮะ ผมว่าน่าจะแบบกึ่งๆแบบสุ่มๆออกนะเพื่อนๆนะว่าแบบ ยังไงนะครับ อ่ะผมว่า เรื่องวัตถุดิบก็น่าจะประมาณนี้เพื่อนๆครบถ้วนกระบวนความนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนสุดท้ายกันนะเพื่อนๆก็คือเรื่องของตัวเตาตัวนี้ผมกดใช้งานนะครับแล้วก็เดี๋ยวเตาตัวนี้เขาจะเด้งไปที่ป่าของเรานะครับเดี๋ยวผมเข้าเข้าไปทางป่าอิมเจนก่อนนะ น้องก็จะเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยสิ ผมว่าเราจะต้องตั้งเตาแหละแต่เดี๋ยวหาที่ตั้งแป๊บนึงนะฮะ เอออ๋อนี่ไงเจอแล้ว อยู่นี่ฮะ จะตั้งเตาตั้งตรงไหนก็ได้ มันก็น่าจะอยู่แคมป์หน้าแคมปิ้งป่ะนึกออกไหมใช่ไหม เออมันควรจะต้องอยู่แถวนี้แหละอยู่แคมป์ตรงนี้แหละโอเคนะผมตั้งงี้แล้วกันนะครับ อ่ะ แล้วเราก็วิ่งไปดูกันเลยดูซิ นะฮะก็ ต้องใช้อะไรผลิตบ้างเราก็ดูสูตรเลยเพื่อนๆดูสูตรนะอันนี้ก็เห็นป่ะใช้ตัวสมุนไพรเหมือนกันนะครับ ก็เพื่อนๆลองดูเอานะว่าใครชอบอะไรผมรู้สึกว่าอย่างแพนเค้กอันเนี้ยแพนเค้กข้าวโพด ชุ่มฉ่ำนะฮะชุ่มฉ่ำอันเนี้ย อันเนี้ยคนที่ชอบจะเป็นเอ่อคนแรกอะชื่อจูเลียป่ะคนจูเลียชอบนะครับก็เพื่อนๆก็ลองดูนะคืออาหารที่อยู่ในในบ้านเรานะครับกับแม่มดเนี่ย คนละตัวกันนะเพื่อนๆนะอย่างอันนี้ก็จะเป็นคนคนที่สองอะคนม่วงมั้งใช่ไหมคนม่วงชอบ เราก็มาปรุงอันนี้เอาเพื่อนๆนะและการปรุงเดี๋ยวผมลองปรุงให้ดูนะมันต้องกดด้วยนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวลองกดครั้งหนึ่งให้ดูนะฮะ มันจะดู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 แต่รางวัลยังลองยังลองลองเออตอนนี้แหละตอนนี้แหละเห็นไหมตอนนี้แหละเราก็กดซับไปเลยเพื่อนเราก็จะได้แบบ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะเห็นไหมการย่างการผัดได้หมดนะฮะนะไม่ยากนะไม่ยากไม่ยาก เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะแล้วก็หาวัตถุดิบนะครับก็ผมว่ามันจะใช้เวลาต้องหาวัตถุดิบนี่แหละนะครับถ้าเกิดเราไปช่วงเวลาแบบ prime time อ่ะคนเยอะๆอ่ะมันก็จะแบบเหนื่อยหน่อยนะฮะ อุ้ยเพิ่งเห็นว่า ใช้เหรียญต้นอ่อนในการทำด้วยนะครับทีเนี้ยก็เหรียญต้นอ่อนได้มาจากการแบบ อ่าราย week นะครับแล้วก็เอาพวกผลไม้ไปแลกเท่ากับว่าผมต้องเริ่มเข้ามาทำสวนได้แล้วนะเพื่อนๆนะดูสวนผมดิคือผมไม่ได้ทำเลยเพื่อนๆคือทำแบบทำแปลงไว้แบบ แรกๆก็แบบมีอารมณ์นึกออกป่ะมาจัดเรียงให้มันสวยงามมันเป็นล็อกเป็นล็อกเหมือนแบบ ยกล่องให้สวยงามเห็นไหมสวยปะ ยกให้สวยงามนะแต่ตอนนี้คือแบบขี้เกียจไงเต็มไปหมดเลยอ่ะคือมันเหนื่อยไงมันวันอ่ะทำไม่ไหวนะเพื่อนนะก็เดี๋ยว วันนี้ผมว่าก็ประมาณนี้นะเพื่อนขอลาไปด้วยการนั่งข้างเตาให้มันอุ่นร้อนๆนะฮะ ก็เดี๋ยว part ที่หนึ่งจบลงประมาณนี้นะเพื่อนเดี๋ยว part ที่สองเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องของ part ของแม่มดนะครับแล้วก็ พวกแพ็กเกจที่น่าสนใจว่ามี item อะไรเข้าใหม่เข้ามาใหม่บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดู part ที่สองนะผมน่าจะลงพรุ่งนี้มั้งพรุ่งนี้ช่วงเย็นๆค่ำๆนี่แหละไม่แน่ใจเรื่องเวลานะครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันตอนพรุ่งนี้แล้วกันนะครับวันนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กด subscribe ช่องเรานิดนึงนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติมนะผมจะพยายามหามาให้นะครับก็เดี๋ยวไปก่อนแล้วกันคลิปนานอีกแล้วนะครับบ๊ายบายครับผม